มาตัดแว่นต้องสองอัน บริการที่นี่ดีมากมาหลายๆที่มีที่เนี่ยที่เขาบริการที่แบบ เอ่อการวัดรายละเอียดต่างๆทั้งมุมมองทั้ง เอ่อความมองใกล้มองไกลมองทุกระยะวัดวัดแม้กระทั่งสายตาที่แบบ เอ่อเรามีปัญหาไหมข้างขวาข้างซ้ายอย่างเงี้ยคือประทับใจจริงๆ เราก็เลยที่แรกก็ตั้งใจว่าจะตัดแค่อันเดียว แต่ เนื่องจากน้องเขาวัดแล้วแบบอืมแต่ก็เลยตัดสองอันเลยค่ะ เอ่อก็อยากเรียนเชิญพวกเพื่อนๆพี่ๆที่เอ่อกำลังคิดจะตัดแว่นอยู่ในขณะช่วงนี้ ก็ แวะมาที่ร้านหมอแว่นอยู่หลังตลาดพระเงินค่ะอยู่ซอยวัดพระเงินนะคะ เรียนเชิญค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ